ประวัติชาวไทยยวนลับแล จากที่ปรากฏในพงศาวดารชาวไทยยวน เป็นกลุ่มชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในอาณาจักรล้านนามาตั้งแต่เดิม ชาวไทยยวนถูกกวาดต้อนลงมาอยู่ในประเทศไทยในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เนื่องจากอาณาจักรล้านนาพ่ายแพ้สงครามกับอยุธยา แล้วอพยพไปอยู่หลายกลุ่มในประเทศไทย และกับผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่าชาวลับแลอพยพมาจากเมืองเชียงแสน แบ่งเป็นสองพวก คือ
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป
พวกแรก ตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านเชียงแสน
ฉัน
อีกพวก
ให้เธอเพียงเท่านั้
ไปอยู่ที่บ้านน้ำอ่าง
น
อำเภอตรอน
รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาล
จังหวัดอุตรดิตถ์ ในปัจจุบัน ในพวกแรกเมื่อตั้งหลักแหล่งได้ทำเลที่ดี
ขอ
ในการทำมาหากิน
ให้เธอเชื่อใน
แล้วก็ได้ขยายพื้นที่ทำมาหากินจนเป็นหมู่บ้านกว้าง ขยายออกมาจนคลุมเป็นอำเภอลับแล ในปัจจุบันชาวไทยยวนลับแล เป็นกลุ่มชนที่ยึดถือวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อย่างดี โดยเฉพาะการทอผ้าซิ่นตีนจก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์
นี้ไม่ยอมให้
เฉพาะของชาวไทยยวนลับแล
ปรารถนาเธอเพียงผู้
ซึ่งเป็น หลักฐานอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า
แม้ว่ามันจะมา
ชาวลับแลมีเชื้อสายไทยยวน
หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้เดียว ขอให้ตัวเชื่อในความฮัก
ไทยวน ชนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่ง ส่วนมาก
บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป
อาศัยอยู่ในล้านนา หรือภาคเหนือและภาคกลางบางส่วน
ของเฮาอยู่ในลมหายใจ
พวกที่อยู่ในล้านนา เรียกตนเองว่า
บ่มีไผ จะมาปัดมันไปได้
คนเมือง แต่เดิม
เลย
มักเรียกลาวพุงดำ เพราะนิสัยสักลายทำตามบริเวณต้นขาและหน้าท้อง ไทยวนเป็นกลุ่มชนที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและเป็นของตนเองชัดเจน มีประเพณี วัฒนธรรม
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป
และความเชื่อ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ โดยเฉพาะ
ฉัน ให้เธอเพียงเท่านั้น
วัฒนธรรมการทอผ้าและการแต่งกาย
รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาล
ยังปรากฏ อยู่ในปัจจุบัน
ตลอดไป
เช่น กลุ่มทอผ้า
จากนิ รัน
แม่แจ่ม
ดร์
อำเภอแม่แจ่ม
ขอให้เธอเชื่อใน
จังหวัดเชียงใหม่ และกลุ่มทอผ้า
ความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป
ชาวไทยวน ที่กระจายอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบน
รักของเราอยู่ในลมหายใจ
เช่น บ้านนาทะเล
ไม่มีใคร
บ้านขุม
จะมาพรากมันไปได้
บ้านร่องยาง
เลย
บ้านต้นขาม ตำบลชัยชุมพล
แม้ว่ามันจะนานเท่าใด
บริเวณอำเภอ
หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา
ลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์
ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร
กลุ่มทอผ้า บ้านเสาไห้
เข้ามา
อำเภอเสาไห้
ปรารถนาเธอเพียงผู้
จังหวัดสระบุรี
เดีย
กลุ่มทอผ้าตำบลตอนแร่
ว แม้ว่ามันจะนานเท่าใด
กลุ่มทอผ้า ตำบลคูบัว
หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา
อำเภอเมือง กลุ่มหนองโพ
ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผ
บางกระโค อำเภอโพธาราม
เข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้
จังหวัด ราชบุรี
เดียว
ไทยวน เรียกหลายอย่างเช่น
ขอ ให้ตัวเชื่อในความฮัก
ไทโยน ไทล้านนาเป็นต้น
บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจบ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย
นอกจากผ้าซิ่นตีนจกแล้ว อุตรดิตถ์ยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่นอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งงานหัตถกรรมที่เกี่ยวข้องกับผ้า
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป
เช่น การทอผ้าตีนจก ของชาวไทยวน
ฉัน ให้เธอเพียงเท่านั้
และงานหัตถกรรมจากวัสดุธรรมชาติ
น รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาล
เช่น เครื่องจักสาน จากผักตบชวา
ตลอดไป
หรือผลิตภัณฑ์
จากนิ
จากไม้ต่างๆ
รันดร์
รวมถึง
ขอให้เธอเชื่อใน
อาหารพื้นถิ่น และศิลปะการแสดง
ความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด
ประวัติผ้าซิ่นตีนจกไทยวน มีวัสดุอุปกรณ์
หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา
และขั้นตอนในการทำผ้าทอ
ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร
มุ่งเน้นในเรื่อง สืบสานวัฒนธรรม
เข้ามา
ผ้าทอในสมัยก่อน
ปรารถนาเธอเพียงผู้
และปัจจุบัน
เดียว
ทำให้คนรุ่นหลังได้สนใจ
แม้ว่ามันจะมานเท่าใด
ศึกษาผ้าทอ และช่วยกัน
หัวใจน้องจะมีแต่อายสัญญา
อนุรักษ์ภูมิปัญญา การทอผ้าในท้องถิ่น
ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผ
เอาไว้และสืบสานต่อไป
เข้ามา
ในช่วงเวลา
ปรารถนาอายเพียงผู้
มักจะมีอุปสรรค
เดี
มากมาย
ยว
ให้เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้
ขอให้ตัวเชื่อในความหัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮัก ของเฮาอยู่ในลมหายใจบ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย